ปูปูฉึกฉักฉึกฉักปูปูปูฉึกฉักฉึกฉึก
ประชดอะไรกันวะกูไม่ได้ฟังกูไม่ได้อ่านเลยกูนั่งกินข้าว
สวัสดีครับพี่สลีมาตั้ง
ปอกอะไรวะ คนทำอะไรชื่อปอกอะไรครับ
ค่ะ
เบาเสียงรถหน่อยครับสุดหล่อ
ทำอะไรชื่อปอกม่วงแต่ปอกชมพูก็ทำได้ว่าไงคะทำให้ก็ได้
เอาคนออกสล็อตครับ
รอสักครู่นะครับเดี๋ยวหนู
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ให้เขาก่อน
ครับ
สวยอ่ะ
ไหน
เสร็จแล้วครับคนสวย
ขอบคุณครับ
มีคนสวยกว่าหนูด้วยเหรอ
เอาใครออกคะ
ไอ้บูเลตสตาร์บอยนี่ออกครับสล็อตออกใช่ไหม
สวัสดีครับนะไม่ได้กินเองทั้งวันเนี่ย
ไม่ซื้อหรอกครับมาหาคุณนะ
น้าโรเบิร์ตดูไว้
คุณนะ เรื่องเพลงเรื่องรอง
บูเลตยัง อยู่ค่ะยังอยู่ในสล็อต
เอาออกแล้วเอาออก
แต่เมื่อวานคุณทิ้งกันนะคะ
แล้วก็โคนอสครับโคนอสไอวันบี
ฮัลโหลพี่มีใครอยู่แถวเลเวลล่างบ้างอ่ะรับผมไปเอารถมารับพี่ไผ่หน่อยได้ไหม
เมื่อวาน
นี่อยู่เลเวลล่าง
กันนะคะ
มานี่มานี่
พี่มา
มีเนื้อไหม
อ่ะฮะว่าไงพี่มาร์คใครออกอีกคะ
โคนอสไอวันบีครับ
ค่ะ
ไวก้าไอวันบี
ไอถ้า สมทบเข้าแก๊งนี่ต้องเอาไว้ฝั่งซ้ายก่อนใช่ปะ
ใช่ใช่เอาไว้ฝั่งซ้ายก่อนแล้วก็นับ14วัน
น้าโรเบิร์ตดูไว้
3คนใช่ไหมคะ
แล้วก็ไฮไลท์ไอวันบีครับ
เห็นไหม ไม่อยากกินเยอะเดี๋ยวอ้วน พอดีกว่า
ใครอีกคะ
แป๊บนึงนะครับสภาเดี๋ยวมี
พี่บ๊อบครับพี่ไม่เอา LK ไปลงเชียงใหม่หรอครับเห็นพวกซามูไรเป็นข่าว
ปล่อยให้มันไอ้นี่ก่อนครับโตก่อน
เที่ยงคืนนะโอเค
ให้เลือดมันทีเดียว
แล้วคุณจะมาทำไมอ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะเราชื่ออะไรนะหลอดใช่ไหม
ใช่ครับ
กินไม่หมดด้วย
มีคนยืนยันนะมีคนยืนยัน
ใครคะคนยืนยัน
บ๊อบบี้ครับบ๊อบบี้
บ๊อบบี้ยืนยันไม่ได้ค่ะ
เอาละมาเอาละมาเอาละละ พอแล้ว
แต่เขาจะมาเข้าสล็อตจริงเลยอ่ะ
จะอุ้มเหรอ
ถ้าเขามาเข้าสล็อตจริงพี่ก็โยกชื่อเขาไปสล็อตจริงเลย
ย่า
ได้
ครับเอาพี20 ขวดครับ
เอาละมาสะพานไหนละ
พี่เบอร์สิบะ
313
มา ไม่ได้เปลี่ยนชื่อเมืองครับนะ
นะครับ
ทำเมืองใหม่
313ใช่ไหมครับ
เกิดคุณขอเนื้อผมก็ให้คุณฟรีนะ
แล้วก็มีอีกคนนะครับสภา
ใครคะ
ยูโน่สตาร์บอยครับ
ID 56ครับ
อันนี้เป็น เสียงที่กำลังจะแกะนี่เป็นนี่นะครับ อย่าเข้าใจผิดนะ เป็น อกไก่ อบกรอบนะครับ ขอหุ้นได้ปะ
ดีครับพี่ชายใหญ่
หุ้นอะไรครับพี่ต้องไปถามเขานุ่น ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย หรือครับ
มีใครอีกไหมคะ หรือว่าแค่5 คน
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
ชอบพี่หรือเปล่า
อืม
ไม่ชอบได้ยังไง ไม่เคยรู้จัก
แล้วก็คุณเซฮายยังไม่ได้มาเอาบัตรแก๊งนะคะ
เซฮายใช่ไหมครับ
แต่อยู่ในรายชื่อเลยใช่ไหม
อยู่ค่ะอยู่แต่เขายังไม่ได้มาเอาบัตรแก๊ง
หวย มัวแต่ไปนั่งพิมพ์จ้องใครมันก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยเวนเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
เสียงไก่อมกรอบเนื้อน้อยนะ ไฟใช้ไม่ได้พ่อมึงอะทำดีๆดิเพื่อน
ฮัลโหลมาขอแก้
ละ
นี่ไงไอเหนียวไอเหนียว
ได้สภา
เข้าแก๊งได้มา
ยังเข้าไม่ได้ค่ะ ติด cooldown อยู่
เนี่ยคุยเนี่ยคุยจากเขาไปใช่ปะ
จะท็อปมาเอาออกให้แล้วค่ะ เดี๋ยวหนูดู cooldown ให้นะพี่เหนียว
เมื่อไรดอกฟ้าจะมองดูมาวัด
หมดวันที่14
ละมานี่กูจะบอกมึง
โอ้โห นาน
อันนี้สภาใส่บินที่ใครคะ500,000
อ้วนเป็นฮิปโปยังหลอกตัวเองไปวันๆอยู่เลยอ้วนเออ
ที่บ๊อบบี้สตาร์บอยครับเนี่ยหัวขาว
เท่าไหร่ครับ
500,000ค่ะ
ใส่มาเลยครับ
ว่างเหี้ยอะไร
โอเคเรียบร้อยค่ะ
บทมึงจะตึงก็ตึงเนาะบทมึงจะแบบโยนก็ให้โยนให้กูเลยอ่ะ
เออนั่นแหละเพื่อนมึงมีหลักฐานไง ก็แบบเอาไกลออกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อน
อืม
ไปน่าจะเสร็จละ แล้วก็เดี๋ยวรอเอาเซตใหม่มาซ้อมไป
สภาผู้ดาวเข้ามันกี่วันครับมันเปลี่ยนเป็น3 วันแล้ว
คนเบสิกมา
หรือว่ายัง
มันมีแต่ cooldown ออกพี่เหนียวติด cooldown ออก
เหรอครับว่าไงครับพี่
อ๋อออก3 วันใช่ไหม
ไอชักมายังอ่ะ
อ๋อ
ยังเลยครับพี่มีอะไรหรือเปล่าครับ
พอดีฟันหน้าพี่อยากโยกอ่ะ
เห็นจบกับแล้วมันเทสนี่พี่ต่อเลยปะเอาปะ
ก็พี่ก็คิดว่าฟันหน้าพี่
ไอเหนียวได้ปะ
โยกอยู่พอดีเลยอ่ะฝากบอก
ไอเจี๊ยบบอก
มา
จะเล่น
โทรหาพี่หน่อยวะ
ไหวเปล่า
ฟันหน้าอยากโยก
ได้ครับพี่
ตาอยากเขียวอ่ะ
ได้ครับพี่
เจี๊ยบเหรอ
มิ้งอ่ะ
ได้
มึงเปิดเทอมแล้วมึงไปป่ะน่ะ
อยากคอหัก
ไปไหนพี่
เทอมป่ะน่ะเรียนอ่ะ
ได้ครับ ได้ล้อหลอกไอตีสัตว์ เพื่อน
ขอแบบสาระนะ
มึงฟังกูนะไอตีใหญ่มันโทรมาเล้ากูบอกว่าไอชักมาหรือยังฟันหน้าพี่อยากโยกเบ้าตาพี่อยากเขียวคอพี่อยากขาดคายเคียวมึงจัดให้พี่ที
ดูกูเป็นแบบอย่าง
มันเหรอเนี่ยเล่นอะไรอ่ะ
เดียวเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวกูก็เมื่อไรดอกฟ้าจะมองดูมาวัดเลย
เดี๋ยวหลัง14อ่ะกูให้เต็มบบเลย
ลาอย่าเพิ่งมันนอน
อุ้ยฮะ
ไอเหนียวได้เข้าวันไหนอ่ะ
วันที่4เนี่ยนะ
โอ้โห
ไม่มันอยู่ที่ถ้าเกิดมี story ก็อยู่ที่คุยทั้งสองฝั่งถ้าเกิดมึงอยากแบบให้มันเข้าเลยที่อะไรเงี้ย
คล้ายๆเคย
ไม่กูอยากซ้อมไฟสักวันสองวันนะมันให้มันเข้าระบบนะ
อือ
ว่าเข้าระบบไว้ถ้ามุดมี
ลั่นในเมืองแม่งเลยสด
สดเลย
ซ้อมไฟถ้ามุดไฟแพ้มาหัวร้อนนะกูบอกนะ
สดเลย
หัวร้อนกักเลยนะ
สดเลย
ปืนไม่มีไล่เคสต้องไปนั่งชนงองแงกงองแงกอ่ะ
สดเลยมีไอยูโน่อยู่ไม่เป็นไร
ไม่มี
ยูโน่ออกแล้ว
ไอยูโน่เอาออกแล้ว
เออออกไปแล้ว
เอา
แล้วเดี๋ยวมันตามมาจ่าย
เฮ้ยเอ้าเฮ้ยนายกเขาปรับตัวกูเฮ้ยกูไม่ได้เต้นไอ้เหี้ยใครเล่นอ่ะ
ไอยูโน่เมื่อเช้า
เขา
ไม่ทำไมเลยนะ
เฮ้ย
เออยูโน่ออกแล้วมัน ธุระ
เฮ้ยไอ้พอสชัวร์เลย พอสเฮ้ย แม่
ตื่นจามชิบหายเหี้ยมากระโดด
โอ้โหมันเล่นตัวกูกูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
ใครจะเล่นตัวมึงได้บ้าปะ
นายกไง
สรุปตอนนี้เราขายคนเนี่ย
ร้อนเหรอ
6ถ้าเกิดที่เท่าที่กูนับอ่ะ
ไอเหนียวหนึ่ง
ไอเหลือ5
เด็กมึงไอหลอดชื่ออะไร
ไม่เหลือแล้วตัวละ
ไม่เหลือแล้ว
ไม่ผ่านใช่ปะไม่ผ่านนะ
มีไอ้เมื่อกี้ไอ้เมื่อกี้ไอ้ตื้อใจบางบอล
ไม่รู้ว่ากูรู้สึกว่าไอ้ซื้อใจบางบอลเนี่ยรู้สึกว่า
มันฝีมือดีแต่
กูว่าติงตองไอ้เนี่ย
ก็มีไอ้พวกอยู่ตลอดไอ้พวกวินอ่ะไอ้วิน
ผมอยากรับอันนี้อยากรับแก่โลเพมา
ไอ้หลอดกูจะให้มึงคุยกับพวกไอ้วินอยู่เนี่ยพวกเด็กยูเคอ่ะ3 คนเลย
ไอ้วินไหนวะ
มึงเอาใครบ้างอ่ะมันมีไอเออร์วินไอคอนเนอร์ไอลีออน
ก็คือพวกอยู่ตลอดอ่ะ
งั้นตีนี้อยู่ตรงนั้นได้
เจี๊ยบกันไหนเจี๊ยบมึงเอาไงเนี่ย
ไม่มันมีว่างอีกหนึ่งพอดีไง
ไม่ได้เลยจะ
คุยกับเจี๊ยบก่อนได้
เจี๊ยบวันเปิดเทอมวันที่16
ว่างเล่นเหรอ
ว่างครับมันเลิกเรียนตอน4:30ไงพี่
โรงเรียนอะไรโรงเรียนอะไร
กลับมานั่งเล่น
อยู่ปินครับ
กูไปแดกร้านกาแฟแถวปิ้นบ่อยก็คือ มึงต้องนัดเจอกูที่ร้านกาแฟก่อน จะมาเล่น
พี่ผมกลัวพี่อะผมกลัวพี่อะ
กลัวอะไรกลัวไม่ได้ใหญ่
ต่อยมึงเหรอ
กลัวกูทำไม
ตัวจริงน่ารักไอ้เหี้ย
ลาบูบูอะลาบูบู
มีพายกระซิบมาป่ะไอ้บ๊อบมีพายกระซิบป่ะ
พายกระซิบอะไรวะ มีพายกระซิบพายกระซิบมาบอกว่า โง่3ตัวเลยแต่อยู่ตลอด บายกอฟฟี่เกมเมอร์
เป็น
กอฟฟี่เกมเมอร์อีกทู
ไอวินเล่นเป็นไอวินไอลีออนว่ามัน
แล้ว
เซนพอได้
ไอนี่ลุงไอเจมอะ
ไอเจม น้องไอวาต้องถามไอวา ต้องถามไอวาถ้าเกิดไอเจม
อ๋อคือมึงว่าง
ที่มันขับรถ
ใช่ไหมเจี๊ยบ
ที่มันขับรถเก่งๆใช่ไหม
โอ้ใช่ลุงไอตัวนั้นแหละ
เจี๊ยบ
ไอเจี๊ยบ
ไม่ตอบไอเจี๊ยบ
พ่อมึงดิกูชื่อบ๊อบ ถ้ากูเจี๊ยบแล้วมึงอะไรอ่ะไอแจ็ค
ไอแจ้
ไม่ใช่ฮะ ไอละ
ไอแจ็คหวังซี่น้อยหน่ากูรู้
ไม่ใช่นะเนี่ยมันมาเนี่ยมันถามดิ
ไอเจี๊ยบมึงว่างมึงเลิกเรียนกี่โมงนะ
4:30
อ่ะมึงเลิกเรียนเสร็จปุ๊บมึงขับรถไปที่กินโอคอกนะเจอกูก่อน
มันคือที่ไหนอะ
แถวปิ้น ทุกวัน
ทุกวันฮะ
ถิ่นเก่าถิ่นเก่า
แล้วเลี้ยงกาแฟกูด้วย
กาอิ่มว่า ทีมเก่ากาอิ่มชื่อนี้ไม่เห็น
เออมึงมีเวลาเล่นไหมมึงมีเวลาเล่นไหมเอาสาระ
มีครับมันถึงตี 2ครับ
แล้วเวลามึงไปเรียนกี่โมงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ที่นี่เขาเล่นกันถึง6 โมง
เออ6 โมงนะ6 โมงเช้านะเจี๊ยบพูดจริงนะ กูไม่ได้พูดเล่นนะมึงไปดูย้อนหลังได้
วันนั้นกูขี้เกียจเล่นเลยแบบง่วง
มีแต่กูอะที่ไม่ง่วงวันนั้นอะ
เหรอไอ้ละมึงบ่นกับกูอยู่เลยเนี่ย
ไอ้ละตาสว่างเลยอะวันนั้นอะตาสว่างเป็นดวงไฟเลย
ไม่มี
แต่อันนี้พูดจริงนะมันเล่นกันยันเช้าจริงนะ ไม่พูดเล่นนะ
เออดีมันไม่เหนื่อยลงปีหรอ
เออเผื่อไหลอ่ะไหนมึงจะฟาร์มอีกมึงเอาเวลาไหนฟาร์ม
อย่าไม่ต้องเช้าหรอกเผื่อไหลอะจำให้นี่ว่าเผื่อไหล
ง่ายๆมีฟาร์มอีกอ่ะ มึงไหวไหมฟาร์มอีกอ่ะ
ได้ครับ
เอาอีกแล้ว
ได้ครับได้ครับไม่น้องมันไอ้นี่บ้านรวยไอ้เจี๊ยบอะ เดี๋ยวมัน
เดือน
กระเช้า
5,000 ลูก
มันจะกระเช้าใช่ไหมเจี๊ยบ
มันก็พอเติมได้อยู่ครับพี่
เย็ด
น้องรัก
ไปแคสไว้เป้งด้วยเจี๊ยบอะ
ไม่ใช่ครับพี่
สภาแวะเลยพอบอกน้องไปแคสไว้เป้ง
งานได้เจี๊ยบหนึ่งสล็อตก็ได้ เอาหนึ่งสล็อตแต่กูขออย่างเดียวพอ ไม่เอามาแบบว่านี่ละไม่เอาเป็นแบบเป็นเซตอะเข้าใจปะ
แพ็กเกจอะ
เอาแบบไม่เอาแพ็กเกจละที่กูเหนื่อย
แพ็คเติมเหรอ
ทุกรอบเลย
เน้นแบบตัวแยกอะตัวแยกอะตัวหลุด
ตัวแยกดีกว่า กูเหนื่อยมาก
ไม่ตัวแยกตัวแยกพอผ่านไปสักพักหนึ่งมันก็ไอ้นี่อยู่ดีนะ ก็แยกวงอยู่ดีนะ
ตัวแยกเหมือนไอ้ตีลาอย่างเงี้ย
เราต้องเอานี้
ไอ้เหนียวเงี้ยนะไอ้เหนียว
ตัวแก่โลเพตัวแก่โลเพ
ไอ้เหนียวเงี้ยอยากซ้อมแบบเซ็ตยาวๆ
ตัวอ้วนอ่ะตัวอ้วน
ไอ้ล้าเลย
ฟ้าจะมองดูมาว่า
ไปละไปฟาร์มรอบเมืองก่อน
ไอ้ที่นี่ไปหาเพชรเม่กูพูดตรงๆเลยติด
เดี๋ยวประมาณ2 เดือนหมูมาอีกตัวหมูเบอร์บี้
แล้วรีเฟกเขาจะอยู่ยังไงวะ
ติดจัดเลย
ไม่เขารอพี่ท็อปกลับมาพี่ท็อปติดงาน
มันฆ่าสาวไม่ได้
อ๋อ
โอเคแสดงว่าตอนเนี้ย เดี๋ยวอันนี้เรื่องนี้เดี๋ยวค่อยคุยกันโอเคเบอร์วี่มาเนาะ ของเดือน ไอ้หลอดเอาเจี๊ยบเขาก่อนเลยงั้น ส่วนไอ้เหนียวเดี๋ยวมึงรอวันที่14ใช่ไหม
ใช่พี่
บอสบอกให้ทำให้เต็ม
แต่ก่อนเข้ามึงมีเงินเท่าไหร่เจี๊ยบ
ก่อนเข้ามี540,000ครับพี่
เฮ้ยไม่เมื่อกี้มึงคุยกับกูว่าไง
มี240,000ครับ
มึงมี200,000
มึงไปหามาทั้งหมด
ไอสัตว์มึงเหลี่ยม
1 ล้าน 1
ก็เนี่ยเดี๋ยวผมไปโพลแล้วก็ไปขายแล้วมี500,000
ไม่
ผมต้องไปหามาเท่าไหร่นะพี่
1 ล้าน 1
ล้านหนึ่ง
โอ้ตังกูหายไปแล้ว500,000
100,000
1,100,000
ใช่ก่อนวันที่13นะ
12ที่ได้ยินอ่ะ
ทันไหม
ถึงวันที่เท่าไหร่นะพี่
12
2 13ประมาณ
ที่กูได้ยินมา
เอ้ยฟาร์มคูณ2มาเท่าไหร่นะพี่แพ็คอะ
ไม่กี่บาทหรอก
ไอ้นี่มันมีแพ็คกสิกรอยู่
มันเป็นเซตอันนี้เซต snack เซต snack เซตกินเล่นอ่ะกินเพลินอ่ะกินจุ๊บกินจิ๊บอ่ะ เอาของพวกนั้นไปขายก็ได้แบบบัตรคูณ2อะไรก็ขายออกนะเว้ย
อะไรบัตรคูณมันขายออกขายได้หรอ
เออได้แล้ว
โพสขายเลยกัน
แต่มึงเอามาก่อนดิบัตรคูณ
เหลือแต่14เพื่อนช้าก่อน
เติม7 วันให้กูเลย
โอ้โห
ขายที่วัดตั้ง700,000
แล้วถ้างั้นไอ้เจี๊ยบรอเก็บตังค์ก่อนเนาะแล้วค่อยมาเข้าเนาะ ครบร้านเท่าไหร่นะหลอด
1,100,000
เออขาดนี้เดียว
ถ้ามึงจ่ายก้อนนี้คือมึงสบายแล้ว อ๋อระบบแก๊งที่นี่มัน
ไม่เจี๊ยบมันมีรถอยู่ไอ้เจี๊ยบมันมีอะไรมีอะไร
มีแท็ก
มีแท็ก
เฮ้ยสวยดิอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เอาเข้าเลยก็ได้หรอก
มีแท็กมี
แป๊บเดียวแหละ
มีวอมีมีด
มันทำมี600,000แป๊บเดียว
คือมันอะมีงี้ ก็ไม่ได้โค้ดทุกอย่างหรอกแต่มันเป็นคนเก่าไง
ไม่แต่กูอยาก
ครบหมดแล้วมีวอลหมดแล้ว
กูอยากได้เงิน standard คือ1,100,000เนี่ยเพื่อน
เอางี้ไป
มันมีของในตู้
ไปซื้อไอ้นี่ไปเซ็ต snack อะไรอะไป เจี๊ยบ ขายบัตรคูณ2คูณ2บัตรเอาตรงเอาตัว บอสเขาอยากให้ทำเต็มไวที่สุดอะแต่เราก็ต้องเลือกคนดีๆไอ้เจี๊ยบมันก็เคยอยู่กับเราแล้ว
ไม่บอสเอาอยู่แล้วไอ้แค่คนเก่า
เออไอ้เจี๊ยบเอาอยู่แล้ว
อยู่
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ฟันเหลืองเลยสิมึง
หวัดดีค่ะโบอ้วน
ไปแลนด์ดีกว่า
ฟันเหลืองฟันเหลือง
เงิน standard มาสบายเพื่อน แล้วประมูลได้1 คันอย่างต่ำเอาที่ดิวละรอบน่ะ
สวยเพื่อน
รอบนี้เราประมูล 3,000